กราบสวัสดีพี่ๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับเซอร์คัสหมิงหมิงนั่นเองนะครับโอเคก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับอีเวนต์ย้อมแมวตัวละครนะครับในตานี้ก็มาถึงคิวของหมิงหมิงกันแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายใน เกมกันดีกว่านะครับว่าเขามีรายละเอียดสกิลเพิ่มเติมอะไรกันเข้ามาบ้างนะครับอ่ะเปิดมาขายกันก่อนอีกแล้วนะครับก็มีอะไรบ้างเนี่ย4ฟรี4นะครับอีเวนต์นี้รู้สึกว่าจะมีเป็นแบ็คฮอลัสด้วยนะครับที่กลับมา re หลังแล้วก็เป็นตัวละครอย่างหมิงหมิงเวอร์ชันเดิมแล้วก็หลายๆตัวนะครับโอ้เฟรมนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่นะ คือส่วนมากอะอีเวนต์เนี้ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมจะชอบซื้อเพชรแล้วก็ ไปซื้อพวกของตกแต่งมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวไงไปดูที่ความสามารถของการ์ดตัวละครกันดีกว่านะครับ อ่ะมาดูโมเดลก่อนนิดนึงเนาะ โอเคก็เป็นโมเดลของร่าง original นะครับแต่ว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูในอันนี้ดีกว่ามันเลื่อนนะครับความสามารถ นะครับก็คือทุกโอกาสการทอยลูกเต๋าของฉันนะครับโอกาส 50% ชาร์จโล่ซูเปอร์ บวกเพิ่มทีละ 20% เมื่อไม่แสดงผลนะครับแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าเนี่ยโอกาส 90% เปิดใช้งานพื้นที่เอฟเฟกต์สเปรย์นะครับบนพื้นที่ทั้งหมดภายในระยะ แต้มที่ทอยได้นะครับก็เปลี่ยนแปลงจากเดิมเนี่ยก็คือเส้นทางเปลวไฟหายไปนะครับแล้วก็ยัดสกิลพื้นที่เอฟเฟกต์สเปรย์เข้ามานะครับแล้วก็โอกาส 90% ป้องกันสกิลบังคับย้ายนะครับจำกัด 2 ครั้งนะสกิลบังคับย้ายด้วยนะครับสกิลบังคับย้ายแบบพวกสกิลบัตรเชิญดึงแม่เหล็กอย่างเงี้ยที่เอาไว้โจมตีเราได้ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีสกิล ป้องกันการดักจับด้วยนะครับ คืออ่านแค่สกิลแรกเนี่ยก็ค่อนข้างบูดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวพูดต่อให้จบเลยก็คือสกิลที่2นะครับเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 85% จ่าย marble 70% ของค่าผ่านทางพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้าม1คนนะครับมายังตำแหน่งของฉันในตอนนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ตัวฉันนะครับสลาย marble ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็สกิลนี้ของน้องยังคงอยู่นะครับก็คือสกิลบัตรเชิญเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ตัวเรานะครับก็จะถูกสลาย marble ให้กลายเป็นศูนย์นั่นเองนะซึ่งมันก็สามารถป้องกันได้ด้วยสกิลป้องกันขโมย marble นั่นแหละนะครับแล้วก็สามารถไป combo กับสกิลดูดแม่เหล็กได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยป้องกันการโจมตีเรียกตัวได้นะครับแต่ว่าเราดูดติดอย่างเงี้ยสกิลสลาย marble ก็ยังทำงานอยู่นั่นเองนะครับถัดมานะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันใน turn ของฉันเนี่ยโอกาส 80% นำสิ่งติดตั้งและสิ่งอัญเชิญในแถวนั้นออกแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับก็เป็นสกิลโจมตีสาบ debuff นะครับหุ่นกระบอกแล้วก็เคลียร์พื้นที่ พวกสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญภายในแถวนั่นเองนะสกิลสุดท้ายนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ตัวของฉันนะครับโอกาส 60% ผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอเค มันมีตรงไหนน่าหาบ้างเนี่ย <laughs> คือเอาจริงๆไหมอีเวนต์เนี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นการเลหลังมิงหมิงนั่นแหละนะครับก็แค่แบบยัดตัวละครแบบย้อมสีอย่างมิงหมิงเซอร์คัสเข้ามานะครับก็ คือเอาจริงๆอ่ะตัวเนี้ยไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยให้ทำนะครับเพราะว่า skill แบบไม่ได้มี skill อะไรที่เป็น meta อะไรขนาดนั้นนะครับคือเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละนะครับอาจจะเอามาเล่นขำๆนะแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่แนะนำแบบผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่คิดจะสะสมมาทำหรือว่าอยากจะเอาการ์ดตัวละคร meta สักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัดออกไปได้เลยตัวแรกในอีเวนต์นะครับตัวที่แนะนำจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตำนานหมิงหมิงนะครับตัวนี้ผมไม่มีใน ID ก็จริงแต่ว่าสไตล์การเล่นมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับเพราะว่ามันมีความสามารถที่คล้ายคลึงกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวของหมิงหมิงเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการปิดสกอร์นะครับเวลาที่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นในแผนที่ ดินแดนหิมะอย่างเงี้ยนะครับตัวหมิงหมิงมันจะปิดสกอร์ไม่ได้ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสร้าง skyland ถูกต้องไหมแต่ว่าเทพีอัคคีอ่ะมันสามารถโจมตีขโมย marble เวลาตกพื้นที่ภายในแถวได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวของหมิงหมิงอ่ะมันก็จะไปเก่งในพวกแผนที่ที่แบบไม่ได้ใช่แบบดินแดนหิมะซะมากกว่านะครับแต่ถามว่าการแบบความน่าเล่นอะไรเงี้ยถามว่าอยากรอตัวเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรได้ไหมก็รอได้นะครับเพราะว่าผมมองว่าตัวเทพีอ่ะนะครับตัวเทพีอัคคีอ่ะ damage มันแรงกว่าหมิงหมิงนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าหมิงหมิงเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามป้องกันได้ครบทุกอย่างเลยนะครับกัน debuff ติดกันขโมยเงินติดกันขังคุกติดอย่างเงี้ยโอ้โหตีเขาไม่เข้านะครับแต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องใช้งานยาวๆนะครับผมก็เชียร์ตัวของมิงหมิงมากกว่าเทพีอัคคีนะครับในเรื่องของมิงหมิงเนี่ยเขามี skill ป้องกันใน meta ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันขโมย marble นะครับหรือว่าป้องกันการย้ายอัญเชิญนะครับจำกัด3ครั้งอยู่ที่ 70% แล้วก็เป็นตัวละครที่ป้องกันการย้ายอัญเชิญที่เปอร์เซ็นต์สูงสุดแล้วในเซิร์ฟไทยณตอนนี้นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่ามันสามารถเล่นได้ยาวๆนะครับเวลาที่ในอนาคตเนี่ยพวกการ์ดตัวละครสายอัญเชิญใหม่ๆเข้ามาในเซิร์ฟไทยอ่ะตัวละครที่มันมี skill ป้องกันอัญเชิญอ่ะมันจะโดดเด่นขึ้นมามากกว่านั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้ถัดมานะครับก็เป็นตัวละครลูกรักอย่างตำนาน Black Horus ของผมนะครับที่กลับมาเลหลังด้วยนั่นเองนะครับถามว่า Black Horus นะครับเล่นได้อยู่ไหม meta เนี้ยเล่นได้นะครับเราก็เป็นตัวละครที่ผมไว้วางใจในการนำไปไต่ลีก9 win ได้นั่นเองนะครับตัวของ Black Horus เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นโจมตีกายภาพนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่ต้องพึ่งจี้พึ่ง costume นะครับแล้วก็แนะนำว่าเติมเป็นตำนานจะดีที่สุดนะครับซึ่งถ้าให้พูดก็คือเป็นตัวละครที่ของครบงบถึงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับคือใน meta ตัวเนี้ย มันมีไม่กี่ตัวหรอกที่แบบไม่จำเป็นต้องแบบของครบงบถึงไงแต่การ์ดตัวละครหลังๆอ่ะมันเริ่มแบบ แสดงให้เห็นแล้วว่าถ้าขาดอะไรบางอย่างไปเนี่ยมันแทบจะทำให้การ์ดตัวละครอ่ะมันเล่นได้ไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับตัวของแบล็คฮอรัสก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะครับที่ถ้าเกิดว่าไม่มี costume นะครับก็ขาดโจมตีเริ่ม turn ไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า costume ของแบล็คฮอรัสอ่ะมันคือ skill teleport แม่เหล็กไฟฟ้าเริ่ม turn นะครับซึ่งแน่นอนว่า rune กระต่ายไม่สามารถยกเลิกได้นั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวละครของมันเนี่ยโดดเด่นมากนะครับถ้ามี skill costume นี้นั่นเองนะซึ่งถามว่าฮอรัสเนี่ยมันเล่นยากไหมมันก็ค่อนข้างเป็นการ์ดตัวละครที่เล่นยากระดับหนึ่งนะครับต้องวาง position เมืองดีๆนะครับอยู่ในระยะการทอยที่ถูกต้องแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เจอฝ่ายตรงข้ามที่เขารู้เหลี่ยมเรามากนะครับตัวของแบ็คฮอรัสเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือ skill โยนหอกทะเลทรายนะครับไอ้ skill ขว้างหอกเนี่ยเป็นจุดอ่อนของมันแล้วก็เป็นจุดแข็งเหมือนกันของมันนะครับคืออะไรจุดอ่อนในเรื่องของเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไปยืนหลบที่การ์ดดวงนะครับหรือว่าพื้นที่พิเศษหรือว่าพื้นที่หัวมุมอย่างเงี้ยฮอรัสเนี่ยมันจะโยนหอกไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปยืนอยู่ที่พื้นที่หัวมุมแล้วก็การ์ดดวงนะครับจะปลอดภัยมากนะถ้าเกิดว่าเวลาไปเจอกับตัวแบ็คฮอรัสนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีรับมือเบื้องต้นนะครับแต่ว่า ตัวของพื้นที่พิเศษอะมันยังโยนหอกไปได้อยู่แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาไงเวลาที่แบบ เหมือนมันย้าย teleport นะครับโดยที่ไม่ติดในประเทศแล้วก็ไปตกที่เดียวกับฝั่งตรงข้ามแล้วมันเหมือนจะเป็นการเสียแบบการเลือกย้ายภายในแถวไปด้วยเลยในตัวนะครับเวลาที่ไปตกพื้นที่พิเศษเวลาโยนหอกทะเลทรายไปนะซึ่งยังไงพี่ๆก็ลองชั่งใจดูนะครับผมเคยมีคลิปรีวิวตัวของแบ็คฮอรัสนะครับไต่ลีกอะไรให้รับชมค่อนข้างหลายคลิปอยู่นะครับพี่ๆก็สามารถรับชมเพื่อประกอบการตัดสินใจกันได้นะครับว่าอยากจะลองทำมาลองเล่นกันดีไหมนะครับชอบสไตล์การเล่นของการตัวละครแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ถามว่าเรื่องการยืนยาวๆเนี่ยผมมองว่าแบ็คฮอรัสมันก็เล่นได้ยาวนะครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดนะครับในการเล่นในแผนที่ที่ไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่นะครับอาทิเช่นพวกดินแดนหิมะโคเวตมนนะครับประมาณนี้หรือว่าแผนที่โลกนะครับที่มันจะไม่ค่อย นำไป ลองเล่นกับแผนที่เหล่านี้นะครับเกี่ยวกับแบ็คฮอรัสนะที่ผมจะสื่อก็คือพวก3แผนที่ที่ผมพูดไปอ่ะคือมันไม่ค่อยแบบอำนวยให้ตัวแบ็คฮอรัสเล่นได้เฉิดฉายสักเท่าไหร่นะครับแบ็คฮอรัสเนี่ยมันจะเล่นเก่งๆเลยในแผนที่พวก ตัวของหัตถอสูรนะครับแผนที่ร้านค้าขนมใช่ไหมร้านค้าลูกกวาดแผนที่ K-Food อย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้าง god อยู่เพราะว่าแผนที่ K-Food ก็ไม่มีการ์ดดวงนะครับในแผนที่นี้นะแล้วก็แผนที่โรงงานขนมประมาณเนี้ยนะครับที่มันจะเก่งมากๆเลยนะแต่ถามถึงมุมมองผมอ่ะผมชอบเล่นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ ค่อนข้างขี้โกงอ่ะถ้ามี costume นะครับประมาณนี้นะพูดค่อนข้างเยอะกว่าตัวละครหมีหมิงอีกนะครับอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตำนานแบล็กแชมินนะครับแบล็กแชมินก็ยังคงเป็นการ์ดตัวละครที่ ย้อมยำทำแกงอยู่นะครับไม่ถือว่าเป็น skill ที่เข้ามาแบบเต็มรูปแบบซะทีเดียวเกี่ยวกับตัวละครแชมินนะครับปกติระเบิดมือนะครับอันนี้ไอตัวระเบิดมือเวอร์ชันนี้ในเซิร์ฟไทยผมคิดว่าน่าจะเป็นระเบิดมือเวอร์ชันที่2นะครับระเบิดมือเวอร์ชันแรกของแชมินเนี่ยมันจะมี skill โจมตีขโมย marble ถูกต้องไหม เวลาที่โดดยิงระเบิดไปอะนะครับก็คือแบบเคลื่อนย้ายอัญเชิญตัวเองไปใช่ไหม แล้วมันจะทำการสลาย marble ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับโดยปกติแต่ว่าในเซิร์ฟไทยมันตัด skill นี้ออกไปนะก็เหลือไว้แค่ skill โจมตีขโมย marble 2เท่านะครับเวลาที่อัญเชิญระเบิดมือแล้วไปตก ที่เมืองตรงนั้นนะครับ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นการ์ดที่แบบ skill โจมตีไม่ได้แบบดูรุนแรงอะไรเลยนะครับก็เล่นได้นะครับเล่นสนุกสนุกได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เอาไปไต่ลีกนะครับก็แนะนำว่าเป็น2ตัวใน meta ตอนนี้ดีกว่านะครับอย่างหมิงหมิงแล้วก็แบ็คฮอลัสนะครับน่าจะเฉิดฉายแล้วก็ดูดีมีราศีมีภาษีมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอีเวนต์ผมไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับคิดว่าพี่ๆน่าจะ ชั่งใจแล้วก็ประกอบการตัดสินใจกันได้ด้วยตัวเองกันหมดแล้วนะครับอ่ะรู้สึกว่ามันจะมี costume มาด้วยนะครับ costume นะขอดูสักครู่นะครับ costume ของ เซอร์คัสนะครับหมิงหมิงเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับ costume ที่2ก็คือเคลื่อนย้ายแม่เหล็กเริ่ม turn นะครับ 85% 8 ช่องด้านหน้านะครับอันนี้ก็ไม่โดนขัดขาด้วย rune กระต่ายนะครับแล้วก็ costume ที่1ก็คือป้องกันขโมย marble นะครับ ถ้าเลือกถึงความ คงทนนะครับแล้วก็มั่นคงใน meta แน่นอนนะครับว่าป้องกันขโมย marble สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่า meta ตอนนี้ skill โจมตีขโมย marble มันค่อนข้างเยอะนะครับอย่างฮุนเทพีอัคคีหมิงหมิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังคงใช้งานโจมตีด้วยการขโมย marble อยู่เหมือนเดิมนะครับหรือถ้าอยากแบบได้โจมตีหนักๆรัวๆก็แนะนำว่าเป็นเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าเริ่ม turn นะครับแต่ว่า ในมุมมองผมนะไอตัวเนี้ยมันเหมือนเอามาคั่นเวลามากกว่ารออีเวนต์ดีๆอีกทีตอนหลังสงกรานต์ก็ไม่แย่นะครับอาจจะพักเพชรก็ได้นะครับอีเวนต์เนี้ยไม่ว่ากันนะครับพี่ๆอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องตามหาถ้าเกิดว่ามีการ์ดตัวละคร ที่ชำนาญอยู่แล้วลงลีกได้ประจำอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่แบบการ์ดตัวละครเหล่านี้นะครับก็แนะนำว่าข้ามอีเวนต์นี้ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับตัวละครเนี้ยผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอะนะส่วนมากผมไปพูดตัวของหมิงหมิงแล้วก็แบ็คฮอลัสซะมากกว่านะครับที่แนะนำให้พี่ๆทำนะส่วนตัวเซอร์คัสหมิงหมิงเนี่ย ข้ามได้ก็ข้ามนะครับตัวมันตลกอะนะครับตลกตามชื่อมันเลย <laughs> ตัวตลกเลยนะครับ คือตัด skill พื้นที่เปลวไฟออก ไม่แบบค่อนข้างเสียหายเลยนะครับพอเป็นสเปรย์เนี่ยมันไปทางสายวิกไปแล้วนะครับไปเล่นทางสายวิกซะมากกว่านะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ